ครับสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะครับผม มื้อนี้ก็มาอยู่กับผมในช่อง Charcoalroiet คนเอาถ่านนะครับ มื้อนี้ผมก็จะมาซ่อมบำรุงเกลียวนวดนะครับ เป็นเครื่องนวดของผมนะครับ ซึ่งเกลียวนะครับ ก็ได้สึกลงไปมากแล้วนะครับ สังเกตนะครับว่าหมดแล้วนะครับ สึกคักแล้วนะครับ เพราะว่าเฮ็ดไปแล้วรู้สึกว่าถ่านมันไหลออกบ่ดีนะครับ ผมก็เลยได้ถอดออกมาเบิ่งนะครับ ก็รู้สึกว่าสึกคักพอสมควรนะครับ สังเกตนะครับ <laughs> ไปหมดแล้วนะครับ มื้อนี้นะครับ ผมก็จะมาไลฟ์สดนะครับ เกี่ยวกับการซ่อมบำรุงเกลียวนะครับ ถ้าผู้ใดสนใจอยากสอบถามอิหยังนะครับ ผมก็สอบถามเข้ามาได้นะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการซ่อมบำรุงแล้วนะครับ ในช่วงนี้นะครับ ผู้ใดสนใจอยากสอบถามอิหยัง ก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับผม ให้เบิ่งนะครับ เกลียวมันเริ่มสึกนะครับ มันเริ่มสึกตั้งแต่ช่วงนี้นะครับ ช่วงเกลียวที่ 2 ที่ 3 นะครับ นี่นะครับ เริ่มสึกแล้วนะครับ เราก็จะเริ่มทำการแต้มตั้งแต่ตรงนี้นะครับ ไปนะครับ สำหรับพี่น้องท่านใดนะครับ ผมอยากสอบถามอิหยังนะครับ ผมก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ช่วงนี้นะครับผม ขออนุญาตใส่หมวก สายกาวดีครับ เฮ็ดถ่านมันบ่ยากนะครับพี่น้อง แต่ว่าการซ่อมบำรุงให้เครื่องจักรกลับมาใช้ได้ปกตินะครับ มันเป็นเรื่องที่ยากมากนะครับผม ก็อยากจะฝากไปถึงคนที่อยากเฮ็ดถ่านอัดแท่งนะครับ ว่าอย่างน้อยนะครับ ท่านต้องเชื่อมพอกเป็นนะครับ จักหน่อยนะครับ เพื่อที่จะแก้ไขปัญหานะครับ เวลาเกิดปัญหาขึ้นก็สิแก้ไขด้วยตัวเองได้นะครับผม ก็อยากฝากไว้นะครับ เกลียวนวดกับเกลียวอัด มันค่อนข้างที่แตกต่างกันอยู่ นะครับผมอันนี้เป็นสูตรของผมนะครับเกลียวนวดนะครับ ก็พยายามที่จะ เฮ็ดจั่งใดก็ได้นะครับให้มันนวดออกมาแล้วก็ให้ถ่าน แบบเนียนแล้วก็แน่น เมื่อเวลาเรานำไปอัดนะครับผม สำหรับท่านใดนะครับผมที่อยากสอบถามเนี่ยสอบถามเข้ามาได้นะครับ ให้เบิ่งคร่าวๆ นะครับ กะบ่ได้สวยงามอิหยังมากมายนะครับพี่น้อง แต่ว่าก็คือถ้ามันใช้งานได้นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม เชื่อมพอกประมาณนี้นะครับ สำหรับผู้ใดนะครับ ผมอยากเฮ็ดถ่านนะครับ ผมก็อยากจะฝากไว้อีกสักนิดนึงนะครับว่าถ้าอยากเฮ็ดอีหลีนะครับ ก็ควรที่จะศึกษาหาข้อมูลให้มันหลายๆ นะครับ แล้วก็ควรที่จะมีความรู้ในการเชื่อมนะครับนำนะครับ มันจะง่ายขึ้นนะครับผม ลืม <laughs> สำหรับไลฟ์นี้นะครับ ผมก็คงต้องฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ ผมเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า สุขสำบายดีสู่คู่สู่คน สวัสดีครับ